ณชาฤติ 4289 สวัสดีครับสมาชิก FC ทุกท่านครับ มาพบกันตามนัดนะครับ วันอาทิตย์ผิดวันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 10นาฬิกา5นาทีนะครับ พบกันกับช่อง YouTube แอตทิ ชี้แนะนะครับ กับสูตรเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ อ.สนธินะครับนี่ครับเห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ สัญจรไปที่บึงกาฬนะครับงวดนี้ไปที่บึงกาฬนะครับ ครับนะครับ ที่เห็นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ ประจำงวดวันที่ 1 นะครับ เลขวิ่งบนล่างสายงานอสนธินะครับ มาดูกันครับ จับคู่บนนะครับวิ่งนะครับวิ่งสายทหารวิ่ง1ครับ1กับ9นะครับบนนะครับ1กับ9จับคู่ด้วยกัน10ชุด10ชุดเด่นนะครับ10ชุดเด่น มีวงกลม6ชุดเน้นนะครับ ก็มีไปด้วย1 3 9 3 7 1 9 1 8 1และ92นะครับ ส่วนสำรองนะครับมี73 83 72 97นะครับ ส่วน11นะครับเป็นเลขวิเศษนะครับเป็นเลขได้มาจากในการไปเสี่ยงทายเซียมซีนะครับพอดีว่าไปสะเดาะเคราะห์เลยก็ได้ไปทำบุญนะครับ ไปสะเดาะเคราะห์กับให้กอตัวเองครับไปเซียมซีได้11นะครับก่อนหน้านั้นก็ได้เลข7มานะครับก็เป็น7887มาล่างครับงวดนี้11ก่อนที่จะไปเซียมซีนะครับอได้นั่งคำนวณตัวเลขและอธิษฐานว่า ถ้ายังไงไปเซียมซีนะครับทำบุญที่วัดไปเซียมซีไงก็ขอให้ติด1มานะครับให้ติด1มา ก็ดังใจเลยครับเซียมซีมาได้11ก็เลยเอามาเป็นเลขวิเศษเลขพิเศษนะครับพอดีไปตรงกับลำดับผู้ว่านะครับไปตรงกับลำดับผู้ว่าจังหวัดบึงกาฬพอดีนะครับท่านก็เป็นผู้ว่าลำดับที่11นะครับก็ให้สมาชิก FC เอาไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ น่าจะอั้นนะครับ เลขเกี่ยวกับจังหวัดบึงกาฬน่าจะอั้นทุกตัวนะครับนี่ครับ แต่จะติด11มาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเลขบนนะครับ11ครับส่วนล่างนะครับ ล่างก็9นะครับ9กับ7นะครับ เน้นวิ่งครับสำหรับสายวิ่งนะครับวิ่ง9กับวิ่ง7นะครับ ครับก็5ชุดนะครับล่างมี5ชุด5ชุดเน้นนะครับมี59 มี 74 มี 94 91 และ 97 นะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับมี 57 73 93 96 98 นะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ บนล่างจะมี 9 บนและล่างบนล่างล่างบนนะครับ ก็ ถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีเลข 9 นะครับ ในนี้ไม่มีคู่ที่ตรงกับ 9 ก็จัดไปนะครับสำหรับส่วน FC ที่มีข้อมูลนะครับ สำหรับ FC ไม่มีข้อมูลครับที่ไม่มีเวลาทำการบ้าน ไม่มีข้อมูลไม่มีเวลาคิดคำนวณนะครับ จับไปนะครับชุด 10 ชุดนี้นะครับ เอาไปตัวเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้อง ตามตัวเน้น เอาตัวสำรองไปเล่นก็ได้นะครับ ครับ ไม่มีใครว่านะครับ จับไปนะครับตามจิตตามใจของท่านเองนะครับ เพราะว่ามันก็เยอะนะครับให้ไปมันก็เยอะ แต่มันเยอะก็มันมานะครับ มันก็ออกนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับ เลขเวียนเกิดก็มา เลขวิ่งสายทหารก็มานะครับ ครับมาดูชุด 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ 2 ตัวแรกนี่เอามาจากเลข เวียนเกิดนะครับ ส่วนอีก 5 ชุดนี้มาเป็นเลขคิดใหม่นะครับมันผสมนะครับ มี 7 ชุดด้วยกันนะครับ ก็มี 183 193 192 491 191 นะครับ ชุดบนตัวแรกจะติดด้วย 1 กับ 9 นะครับ ติด 1 นะครับ ส่วนล่างนะครับ 7 แถบแถวล่างนะครับ 792 793 นะครับ แถวล่างจะมี 7 กับ 9 นะครับ เป็นคู่โต๊ดนะครับ แถวบนสังเกตดูจะมี 1 กับ 9 จะเป็นคู่โต๊ดนะครับ นี่ครับ ชุดของเขานะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปเลขวิ่งบนล่างสายทหารนะครับ จะมาสรุปอีกทีครับ สายทหารเลขวิ่งเลขเด่น เลขดังเลขจับกินนะครับ ชุดน้อยนะครับ ชุดน้อยโค้งสุดท้ายจะส่งให้สำหรับ ช่องวันบายวันนะครับ ช่องไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับที่ สมาชิกมีไลน์ของอสนธินะครับ เดี๋ยวก็จะจัดส่งให้เหมือนเช่นเคยครับ อย่างงวดที่ผ่านมาครับ สายช่องไลน์นะครับ ช่อง วันบายวันก็ได้เฮกันนะครับ ทั้งลอตเตอรี่ทั้ง หวยดำดินนะครับ ครับ งวดนี้นะครับก็ว่าจะนำเสนอนะครับ สูตรรวยไม่เลิกนะครับ สูตรรวยไม่เลิก บน 36 ชุดนะครับ เต็งโต๊ดนะครับ สูตร 36 ชุดบนล่างผิดหยุดชุดบนนะครับ เต็งโต๊ดนะครับ จะมานำเสนอนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้นำเสนอมาหลายปีแล้วครับ ก็ลองจะเอามาเคาะสนิมนะครับ เพราะปี 63เนี่ยร้อนแรงจริงๆนะครับ ปี 2563 นะครับ ชุดแรกเลยนะครับ ร้อนแรงครับ จากเฮียประการนะครับ ที่นำเสนอมาให้ออกมานำเสนอให้กับ XC อีก ทีหนึ่งนะครับ ร้อนแรงมากครับ เลย ที่ผ่านมาก็เห็นว่า ก็สังเกตดูนะครับเลขออกนะครับปีนี้มันจะเบิ้ลจะหาบกันเยอะก็เลยไม่กล้านำเสนอถ้านำเสนอไปแล้วกลัวจะเสียเวกันนะครับก็ลองมาดูงวดนี้นะครับคาดว่า สัญจรบึงกาฬไม่น่าจะมีเบิ้ลนะครับ ถ้าเบิ้ลก็เอาเบิ้ล11ครับกันไว้แล้วนะครับ191ถ้าเบิ้ลหาเบิ้ลอะไรมานะครับนี่ครับตัวอย่างของเขาครับนะครับ นี่ครับ นี่ครับแคปเอาไว้เลยนะครับเนี่ยชุดนี้นะครับ ถ้าใครมี1บนนะครับจับไปนะครับถ้าไม่เต็งโต๊ะ3 6ชุดไปคัดแยกออกมาให้เหลืออยู่10ชุดได้นะครับ นี่ครับ10ชุด5ชุดแยกมาได้ครับจาก3 6ชุด อยู่ที่การคำนวณการคิดของแต่ละท่านนะครับจับไปได้นะครับนะครับนะครับแคปเอาไว้นะครับแคปไว้ไปทำการบ้านแล้วก็จดบันทึกไว้ ทำเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ถ้ามีเลขอะไรอยู่ในใจนะครับงวดนี้ถ้าท่านคิดว่า9นะครับจับ9ไปเลยนะครับถ้าไม่ มาเบิ้ลมาหาบนะครับจับ9รูด9ไปเลยนะครับ3 6ชุด แนะนำนะครับ3 6ชุดนี้ถูกแน่นอนถ้ามา9ถ้าไม่เบิ้ลไม่หาบนะครับตัวละบาทก็ถือว่าถ้าตัวละบาทก็36บาท36ชุดก็36บาทก็น่าจะกำไรได้โต๊ดก็น่า101ก็น่าจะได้กำไร บาทหนึ่งก็น่าจะได้กำไร36ก็น่าจะได้กำไร50กว่าบาทนะครับก็น่าสนใจนะครับ ครับนี่ครับตัวอย่างแคปเอาไว้ครับ เดี๋ยวงวดนี้จะนำเสนอนะครับจะนำทำตัวนี้กำลังเกลาและเกลาแล้วครับว่าจะเอา เลขใดมาวางไว้หลักหน่วยหลักสิบหลักหน่วยเพราะว่าในตารางบางทีมันก็ไม่ตรงนะครับเขาวางหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยไม่ตรงเราอาจ งวดนี้อได้9ออาจจะเอา9มาวางไว้ที่หลักสิบนะครับส่วนถ้าไปอยู่หลักหน่วยหลักร้อยจะโยกมาไว้ที่หลักสิบหมดนะครับ นะครับ นะครับแคปไว้แล้วครับ ครับแล้วจะแถมเลขนะครับมีชุดหนึ่งครับเพราะมีเยอะ ก็ว่าจะปล่อยแล้วครับเก็บไว้ก็มันหนู พวกหนูพวกปวกมันกัดหมดสูตรมันก็จะเริ่มจะหายไป ทีละชุดทีละชุดครับจะนำมาเสนอให้ FC สมาชิกที่ติดตามนะครับนี่ครับนี่ครับใครงบน้อยนะครับเนี่ยครับสูตรคู่ขี้นะครับ สูตรคู่ขี้สูตรนี้เอามาเล่นเอามาใช้นานแล้วนะครับตั้งแต่ปี53นะครับ ตั้งแต่ปี53นะครับเอามาเล่นชุดนี้เป็นชุดสายคูนะครับก็ได้มาจากสายคูปี53นะครับ2553นะครับก็หลายปีมาแล้วครับนี่ครับชุดของเขาครับคู่ขี้25ชุดนะครับในตัวอย่างนะครับ นี่ครับคู่ขี้25ชุดนะครับ เนี่ยครับ คู่จะอยู่หลักสิบนะครับ ถ้าเป็นเลขคู่นะครับจะเป็นหลักสิบ ลากหลักหน่วยจะลงด้วยเลขคี่นะครับอย่างเช่น 01 เนี่ยครับ01 21 41 61 81นะครับนี่ครับสูตรคู่คี่25 ชุดถูกแน่นอนไม่ต้องกลับนะครับสูตรนี้น่าจะเป็นชุดล่างนะครับ เป็นชุดล่างของเขาโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นบนก็ได้นะครับบนล่างได้ครับแต่เฉพาะส่วนมากเป็นชุดล่างนะครับ25 ชุด ก็ ขออธิบายให้สมาชิก FC ที่สนใจฟังนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ นี่ครับ อย่างงวดนี้ สมมตินะครับสมมุติว่าสมาชิก FC นะครับ ได้เลข 9 ใช่ไหมครับเลข 9 นะครับเลข 9 เป็นเลขคี่นะครับมาดูครับคี่กับคู่นะครับนี่ครับคี่นะครับ นี่ครับ9ก็ประกบด้วย 90 92 94 96 98 นะครับไม่ต้องกลับนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับประหยัดงบ เกิดถ้าชอบ 9 ก็วัดดวงไปเลยมีอยู่ 5 ชุดนะครับถ้างบน้อยนะครับไม่ต้องเอาตาม 25 ชุดหรอกครับ นี่ครับคำแนะนำนะครับ วัดไปเลยถ้าได้เลข 1 ล่างนะครับ ได้เลข 1 ล่าง 10 12 14 16 18 จัดไปนะครับไอ้นี่เป็นคู่คี่คี่คู่นะครับ ส่วนสำหรับ นี่ครับก็ถ้าสลับกันนะครับนี่ครับคู่คี่คี่คู่ใครจะสลับกันก็ได้ถ้าใคร ไม่มั่นใจนะครับถ้าว่า งวดนี้หลัก10คี่หรือคู่ถ้าไม่มีความมั่นใจก็จับไปครับถ้าว่ามาคี่หรือมาคู่นะครับ ถ้าว่ามาคี่หรือมาคู่ครับกลับได้นะครับกลับตัวได้นะครับอย่างเช่นถ้าว่า9มานะครับ9มานะครับก็9มาหลัก10นะครับก็ใส่ไปเลยครับ9 9 9 10หลัก10ก็คือ9นะครับวางที่9หลักหน่วยก็ ถ้าเป็นเลขคู่ก็ใส่ไปนะครับ90 92 94 96 98นะครับส่วนถ้าว่า ใครว่าหลัก10จะมาคี่ติด9มาก็ใส่ไปได้ครับกลับไปกลับมา10ตัวนะครับจาก25ชุดนะครับน้อยๆนะครับ ถ้าใครฟัง อาจารย์อธิบายไม่เข้าใจครับกิ้งก้างมาขอได้นะครับเอาลองไปทำดูนะครับว่าอาจารย์บางครั้งพูดเร็วไป นะครับก็แคปเอาไว้นะครับจดไว้ครับ โทรมาสอบถามได้ครับจะส่งให้ฟรีครับ ส่งไปให้ฟรีครับใครอยากได้โทรมาครับทั้งเลขสูตรรวยไม่เลิกและเลข คู่คี่25ชุดนะครับนี่ครับ25ชุดไอ้นี่ชุดคู่คู่คี่คี่นะครับเนี่ยครับนี่ครับมันมี25ชุดนะครับ25ชุดล่างนะครับไม่จำเป็นต้องไปจับถึง25ชุดหรอกครับ ถ้าสมาชิก FC ว่างวดนี้มี สมมุตินะมี9นะครับมี9คี่กับคี่มานะครับก็ใส่ไปเลยนะครับมี9ก็รูด9ไปเลยก็ได้ครับ นี่ครับประหยัดทรัพย์ด้วยครับ ยิ่ง ถ้า25ชุดแต่ว่าคี่คี่มานะครับมาตามนี้นะครับถ้ามีความมั่นใจนะตัวเดียวปั้งไปเลยนะครับ นี่ครับ จัดไปเลยนะครับ คู่คู่ขี้ขี้ครับ นี่ครับยกตัวอย่างนะครับ อย่างล่างงวดที่ผ่านมานะครับ ใครไปจับก็ถูกนะครับนี่ครับ87นะครับ มันมาคู่กับขี้นะครับนี่ครับตัวอย่างนะครับเลขล่างครับ87นะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับใครได้8มานะครับ8หลัก10มา หลัก10ถ้าคิดว่าหลักหน่วย เป็นหลักหน่วยก็จับเอาเลยครับแค่มี5ตัวเองครับนี่ครับ นี่ครับตัวอย่างนะครับ ล่างนะครับคู่งวดที่ผ่านมาเป็นเลขหลัก10เป็นเลขคู่นะครับมาคู่กับคี่นะครับก็ออกมาเป็น87นะครับนี่ครับ ถ้าใครสงสัยฟังอาจารย์อธิบายไม่เข้าใจก็ จะโทรมาขอก็ได้นะครับโทรมาอาจารย์จะจัดส่งให้ครับ ขอแต่ค่าส่งนะครับ ครับโทรมาได้ครับ ก็ตอนนี้ก็จัดส่งให้ไปหลายคนแล้วครับส่งไปให้แล้วก็เงียบ เงียบไปไม่มีการตอบโต้มาบอกว่าอาจารย์ดีหรือไม่ดีเงียบไปสงสัยน่าจะดีแล้วเลยเงียบไปมั้ง ครับ นี่ครับฝากไว้นะครับ นี่ครับ ฝากไว้ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ชุดรวยไม่เลิกนะครับ36ชุดบนเต็งโต๊ดนะครับ ครับใครสนใจครับ ใครสนใจโทรมาได้นะครับเดี๋ยวจะให้ ท้ายๆครับเบอร์โทรนะครับ นะครับ ครับเดี๋ยวก็จะสรุปชุดโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกอีก1วันนะครับจะส่งให้ อันนี้จะส่งให้เฉพาะ ช่องวันบายวันนะครับส่งข้อมูลไปให้นะครับ ให้สมาชิกที่มีไลน์เท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามาได้นะครับที่โทร ID Line นะครับเข้ามาได้ครับ 0873922717 นะครับ ครับ 0873922717 นะครับ ID Line นะครับไปดูครับ ID Line เลขเบอร์โทรนะครับอยู่ในคลิปแรกนะครับอยู่ในชุดเลขวิ่งเลขเวียนเกิดนะครับ นี่ครับสนใจนะครับส่งมาได้นะครับทักทายมาได้ อาจารย์จะส่งไปให้นะครับส่งที่ยงที่อยู่มาครับ ครับจะแบ่งปันนะครับแบ่งปันให้สมาชิก FC ลองไปทำการบ้านดูนะครับอาจจะไปเป็นกูรูป้ายแดงก็ได้นะครับ ครับ ครับสำหรับสมาชิกมิตรรักแฟนเพลงสปป.ลาวนะครับที่ติดตามที่ผ่านมานะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แพ้2ชนะ1นะครับมาชนะวันพุธนะครับส่วนอาทิตย์นี้อาทิตย์ ประเดิมสัปดาห์แรกวันจันทร์นะครับก็แพ้แล้วครับ ก็เหลืออีก2วันนะครับขึ้นชกนะครับวันพุธกับวันศุกร์นะครับก็คงไม่เคยแพ้ถึง3ครั้งแล้วนะครับลาวอย่างน้อยก็ แพ้2ชนะ1บางครั้งก็ชนะ2ชนะ3นะครับติดตามนะครับก็ไม่ได้โม้นะครับสำหรับคนที่ติดตามจะทราบดีนะครับ อย่าง เจหมิวคอนถมนะครับโอ้แกสู้น่าดูเลยนะครับผิดกี่งวดแกไม่สนหรอกแกว่าเลขของอนะครับถึงผิดก็จับคู่ไม่ถูกเลขวิ่งจะเข้าตลอดเลยนะครับลาว ครับถ้าใครมีลาวนะครับเลขมาประกบกับเลขวิ่งของอก็ได้นะครับ เข้าตลอดนะครับไม่ได้โม้ ก็ใครรู้จักเจหมิวคอนถมถามท่านดูได้เลยนะครับ ท่านก็ส่งให้ท่านตลอดนะครับท่านสู้นะครับ เป็นคนใจถึงพึ่งได้นะครับเจหมิวคอนถมนะครับ ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ เป็นข้อมูลนะครับคำเตือนนะครับเป็นข้อมูล ในการ เสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่มีใครทราบว่า ตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ครับก็ฝากไว้นะครับก็ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเห็นว่าเป็นข้อมูลที่ดีนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอ ให้ สมาชิก FC ทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับครอบครัวอบอุ่นมีเงินมีทองโชคดีมีชัยตลอดไปสวัสดีครับ